ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชมเป็นงานลูกค้าส่งรถมาทำนะครับ คันนี้เป็นรถไฟเลี้ยวบังลมตัว หัวฉีดนะครับ ที่ลูกค้าได้ส่งมาทำนะครับ ก็ ลูกค้าได้สั่งเป็นสเปคช่วงล่างตลาดนะครับ อันนี้ก็ จะมาให้ชมกันนะครับ ชุดสีคันนี้จะใช้เป็นของเดิมที่ลูกค้ามีมานะครับ ยกเว้นบังโคลนหน้านะครับ ก็โช้คหน้าเป็น เค อาร์ นะครับ แต่ผมใช้เป็น แกนแต่งเนาะก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็ จะสวยไปอีกแบบนะครับ แกนสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ขนาดล้อหน้าจะใช้เป็นขอบ สิบเก้า นะครับ ล้อหลังผมใช้เป็น สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นอาร์มสร้าง ตรงรุ่นนะครับของเวฟนะครับ ใครสนใจก็สั่งไปใส่ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า เป็นอาร์มอลูนะครับ หูเดิมเวฟใส่ได้เลยนะครับ หูโช้ค อ่าแจ้งเวลาสั่งนะครับ แจ้งอ่า ขนาดความยาวโช้คแล้วก็อยากได้ความสูงเท่าไหร่มาได้เลยนะครับ อันนี้ก็ เจาะตามชอบนะครับ ความสูงที่เราอยากได้ด้วยนะครับ ดุมหลังผมใช้เป็นดุมโซนิกนะครับ ตัวนี้ทำเป็นสี แดงแก้วนะครับ ดุมหน้าก็เหมือนกันนะครับทำเป็นสีแดงแก้วนะครับ ตัวนี้ก็มีแผงคอนะครับ เป็นแดงแก้วอุ้มเครื่องแดงแก้วนะครับทำมาตัดกับ โครงสีดำนะครับ โครงผมก็จะยืนเป็นสีดำไว้นะครับ ตัวนี้ อ่าแล้วก็ตัวนี้รายเครื่องผมก็ยิงทรายแห้งนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เป็นยิงทรายแห้งนะ เก็บให้นะครับ แล้วก็มีแผ่น กันโคลนนะครับ บัง หัวฉีดบังเรือนบังขบูนะครับ ตัวนี้อ่าใส่เพิ่มเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มีเก็บพวกสีครอบแข้งนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมพักเท้านะครับ ใส่ขาตั้งนะครับ อ่าตัวนี้เอาไปใช้งาน ทั่วไปได้นะครับ จอดไหนก็ได้นะครับอ่าอันนี้ก็หัวเกียร์พับได้นะครับ คันนี้ก็คือเริ่มใหม่ ทั้งคันจากโครงเปล่าๆเนาะจะมีที่ได้ใช้ของเดิมเลยก็ ก็จะมีอ่าชุด ชุดสีนะครับ แล้วก็เครื่องนะครับ เครื่องลูกค้าได้ทำห้าเก้าชักเดิมมา แล้วก็อัพ เป็นห้าเก้าชักห้านะครับอ่า ด้านในนะครับ ก็ เปิดดูด้านในนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สายไฟอาจจะยังไม่เนียนมากนะครับคันนี้เพราะว่าหัดวายใหม่ หัดวายคันแรกนะครับ ที่เป็นหัวฉีดอ่าจากชุดสายไฟเดิม ก็ย่อใหม่ครับ ก็จะใช้แค่สิ่งที่จำเป็นก็มีกล่องไฟแล้วก็แผ่นชาร์จที่อยู่ใน U-Box นะครับ ทุกอย่างรวมอยู่ใน U-Box หมดเลยนะ ด้านนอกก็ประมาณนี้นะครับ สายไฟ อ่านี่ครับ ก็มีสายคอยนะครับ มีสายไปแมปไปเรือนนะครับ ประมาณนี้นะครับ สายข้างบนก็ขึ้นแค่สวิตช์เอเนี่ยครับ ปิดเปิดนะครับ สวิตช์ปิดเปิดนะครับ ประมาณนี้ครับ อ่า นี่ครับ เสียงทำงาน อ่า อัพอัพ มาสตาร์ทเลยนะเดี๋ยวเรามา ลอง ฟังเสียงดูนะครับ ตัวนี้เป็น เรือน ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อ่า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อนเนาะคันนี้มีโช้ค วาย เอส นะครับ ที่มีลูกค้ามีมาเองเนาะคันนี้ด้วย อ่า อันไหนมีมาก็เราก็ ไม่ไม่ต้องใส่ไปใหม่ แล้วก็ใช้ของเดิมได้นะครับ ก็ประหยัดงบไป ท่อก็เป็นของ พี เอ็น เค นะครับ ตัวนี้ใครสนใจก็สั่งได้นะครับ สวยๆแรงๆนะครับ อ่าผักเท้าก็สั่งได้นะครับ ชุดละพันห้านะครับนี่ครับ งานหนาๆนะครับ สิบมิลนะครับ ใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับ อ่า โอเค อ่ะเปิดเปิดสวิตช์สตาร์ท ไม่ต้องบิดอ่ะ โอเคครับ เราให้น้องสตาร์ท เครื่องเย็นอยู่นะครับ เดี๋ยวพอเครื่องร้อนมันก็ เครื่องร้อนแล้วก็จะเบาลงนะครับ เพราะว่าลูกค้าเขา จู remap มาเป็นเดินหอบไว้นะครับ พออุณหภูมิไม่ได้มันก็จะเร่งแบบนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้คืออุณหภูมิได้แล้วนะครับ เพราะว่าลูกค้า remap กล่องมานะครับ ตัวนี้แปลงเป็น เอฟ สี่ นะ ลูกค้า remap กล่องมาให้จูนหอบ เวลาเครื่องเย็นก็จะเป็นอาการนี้ แต่ตอนนี้ก็เครื่องอุณหภูมิได้แล้ว ก็จะหอบแบบนี้นะครับ อ่า ตอนนี้เครื่องยนต์เพิ่มเติมก็จะมีทำเป็นคลัตช์มือนะครับ ของเดิมมันจะเป็นคลัตช์เท้ามานะครับ แล้วก็จะมีอ่าข้อเหวี่ยงนะครับทำเป็นชักห้านะครับ ของเดิมเป็นชักเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เครื่องยนต์ แล้วก็เป็นหัวฉีดใหม่นะครับ หัวฉีด อของเดิมไม่พอนะครับ ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้เอาไฟหน้านะครับ ก็เลยจะไม่เห็นไฟหน้าเนาะ ตัวนี้ นะครับ ดูรอบๆคัน ลองมาเบิ้ลดูครับ แต่เครื่องเย็น คันนี้เหมือนแบบต้องอุ่นอุณหภูมิ เอาไปขับสักพักนึงครับ จะเสถียรดีมาก แต่ถ้าเครื่องเย็นจะ จะอ่าอันนี้หน่อย จะมีวอดวอดหน่อย เพราะเป็นกล่องเดิมนะครับ หัวฉีด น้ำมันหมด อ้ามลืมเติมน้ำมันนะ เอาน้ำมันมาเด้ น้ำมันหมดนะครับ ลืมเติมน้ำมัน โอเคก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนเดี๋ยวต้องมาสตาร์ทใหม่ ก็ท่านไหนสนใจนะครับ ก็ส่งมาทำได้นะครับ สเต็ปนี้นะครับ งบประมาณภายนอกอยู่ เริ่มต้นอยู่ที่สามหมื่นนะครับ ภายนอกก็คือมีอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มจากโครงเปล่านะครับ เริ่มจากโครงเปล่า ไม่มีชุดพลาสติกมาก็ได้ ไม่มีชุดสีมาก็ได้ครับ ผมใส่ใหม่หมดเลยนะครับ พวกโช้คหน้า พวกโช้คหลังทำโครงดามโครงอุ้มเครื่องอะไรพวกนี้ครับ ปักเท้าคือรายละเอียดทุกอย่างอ่ะ เป็นอะไรเบิกใหม่หมดเลยนะครับ ยกเว้นโช้คหน้าที่จะเป็นมือสองเอามาทำนะครับ แต่แกนจะต้องดีต้องสวยนะครับ อ่า เก็บสีให้ใหม่ อ่า ส่วนเครื่องยนต์ก็เริ่มต้นที่ สามพัน นะครับ สามพัน ก็จะเป็นสเต็ป อ่า ลูกห้าหก อ่า คลัตช์มือ แล้วก็แคมแต่งประมาณนี้นะครับ จนไต่ลำดับขึ้นไปนะครับ แปดพัน หมื่น หมื่นกว่านะครับ จนหกชักห้าหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับ ก็อ่ะยังไงก็ฝากติดตามผลงานนะครับ อีกหลายๆคันที่กำลังจะเสร็จนะครับ อีกหลายๆสีสันนะครับ อีกหลายๆโฉมนะครับ ที่แปลกใหม่นะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมี เร็วๆนี้จะมี อ่า ไอ้ ร้อยสิบไอนะครับ แล้วก็ร้อยยี่สิบห้า ที่ไม่ได้เป็น ชุดพลาสติก อ่า เอาง่ายๆคืออารมณ์จะเป็น กึ่งบังลมกึ่ง รถสูตรนะครับ อ่า จะเป็นสไตล์ เค ดี เอ็ม สีส้มนะครับ ตัวนี้เจ้าของได้สั่งอะไรมาเอง เต็มระบบมากนะครับ สวยมาก ชุดลุมชุดล้อ ชุดโช้คหน้า กันสะบัดจัดเต็มมากนะครับ เดี๋ยวจะ เอามาลงให้ชมกันอีกทีนะครับ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ